บอกว่าปวดท้องด้านขวาล่างนะคะร้าวไปทางด้านหลังขวาล่างนะคะ เป็นหายหายแต่ไม่มีอาการท้องแข็งแบบนี้อันตรายไหมนะคะ ก็ต้องถามก่อนว่าคุณแอมเนี่ยอายุครรภ์ตอนนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องตอบอย่างนี้ก่อนว่า หนึ่งเลยถ้าเกิดว่าอาการนี้เกิดขึ้น นานๆที ถ้าอาการนี้เกิดขึ้นนานๆที หมายความว่าอาจจะวันสองวันเป็นครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะในอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตามนะ คือจริงๆไม่อยากใช้คำว่าเท่าไหร่ก็ตามก็แล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าได้รับการอัลตราซาวด์ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ท้องนอกมดลูกอะ่ะ คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยอัลตราซาวด์เลย แล้วเราเพิ่งตั้งครรภ์ในระยะแรกแล้วมีอาการแบบนี้ปวดท้องน้อยแล้วทะลุไปหลังอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา ถ้ายังไม่เคยอัลตราซาวด์เลย แนะนำให้ไปอัลตราซาวด์เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของท้องนอกมดลูกได้นะคะ แต่ถ้าหากสมมติว่าคุณแม่เคยอัลตราซาวด์แล้วนะคะ แล้ว เจอว่ามีเด็กอยู่ในมดลูกปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นเนี่ย อาการนี้อาจจะเป็นอาการปกติที่เกิดจากการที่มีการบีบตัวของมดลูกก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถเจอได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกจนถึงไตรมาสสุดท้าย แต่ถามว่าอาการแบบนี้เราจะสามารถนิ่งนอนใจได้ก็ต่อเมื่อมันเกิดนานๆครั้ง ถ้าหากว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นเรียกว่าตลอดเวลานะคะ เรียกว่าทั้งวันเนี่ยเป็นมาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องสงสัยอันดับถัดไปนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของภาวะไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า อาการนี้อาจจะสัมพันธ์กับภาวะไส้ติ่งอักเสบในช่วงของการตั้งครรภ์ก็ได้ เพราะว่าไส้ติ่งอักเสบในช่วงท้องค่ะ อาการมันจะแตกต่างจากคนปกติที่ไม่ได้ท้องอยู่นิดหน่อย อาการนี้ก็เป็นอาการที่อาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจจะเกิดได้เป็นสาเหตุได้สิ่งที่3นะคะ ก็คือเรื่องของอาการมดลูกบีบตัวที่จะสัมพันธ์กับการคลอดก่อนกำหนดที่